สวัสดีครับ มาพบกับผมแล้วนะครับกับช่อง Love Gadget นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Huawei มาแนะนำกันด้วยนะครับกับ HUAWEI P40 Pro นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว HUAWEI P40 Pro นะครับเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับหลายคนอาจจะได้เห็นรีวิวตามช่องต่างๆบ้างแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะทำการรีวิวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบอกของสเปครวมถึงดีไซน์การออกแบบต่างๆ อย่างละเอียดเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับมีดีไซน์การออกแบบเป็นอย่างไรสเปคเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคลิปถัดไปนะครับผมก็จะรีวิวในส่วนของตัวกล้องตัววิดีโอฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนะครับรวมถึงการใช้งานด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับช่องผมไว้ได้เลยนะครับกับช่อง Love Gadget นั่นเองนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวพร้อมกันเลยครับ
เรามาดูในส่วนของตัวเรื่องการดีไซน์แล้วการออกแบบกันก่อนนะครับ เจ้าตัว HUAWEI P40 Pro ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับการดีไซน์และการออกแบบหน้าจอนะครับที่มีความโค้งมนนะครับทั้ง 4 ด้านเลย ผมพยายามจะเอียงให้เห็นนะครับถึงความโค้งมนของมันนะฮะซึ่งโดยปกติสมาร์ทโฟนทั่วไปเนี่ยมันจะโค้งมนแค่ขอบด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับตัวนี้มันจะเป็นทั้งบนและก็ล่างเลยนะครับเป็นการโค้งมนเหมือนกันทั้งหมดทั้ง 4 ด้านเลยนะครับและเท่านี้ยังไม่พอนะครับด้านหลังในกระจกมันก็จะเป็นโค้งมน4ด้านด้วยเช่นกันนะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย เวลาถือจับกระชับมือแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบมันไม่มีอะไร ไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรมาค่อนข้างที่จะทำให้ถือแล้วเจ็บมือนะทำให้การถือจับเนี่ยกระชับมือมากๆนะครับ ซึ่งหน้าจอที่เป็นโค้งมนทั้ง 4 ด้านแบบนี้นะครับหัวเว่ยใช้ชื่อหน้าจอนี้ว่า Huawei Quad Curve Overfold Display นั่นเองนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่มีความโค้งมนทั้ง 4 ด้านนะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 6.58 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็นแบบ OLED นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2640 คูณ 1200 หรือว่าระดับ 2K เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับจอ 2K นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับ refresh rate ถึง 90 Hz เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา 60 หรือว่า 90 นะครับ ก็ไปในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ จอแสดงผล เราก็เลือกในส่วนของตัว refresh rate ได้นะครับ ถ้าอยากจะให้มาในส่วนของตัว smooth หรือว่าลื่นไหลนะครับ ก็เลือกเป็น 90 Hz แต่ก็จะมีผลต่อแบตเตอรี่นะครับ แต่อยากให้ประหยัดแบตเตอรี่เราก็เลือกมาในส่วนของตัว 60 Hz ได้นะครับ ก็เลือกได้ตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอก็เลือกได้นะครับ จะเป็นความละเอียดสูงสุด หรือว่าจะเป็นต่ำนะครับ ก็ถ้าเลือกแบบต่ำมันก็ช่วยประหยัดพลังงาน เพราะว่ามันปรับหน้าจอลงมาไม่ได้ 2K นั่นเองนะครับ อันนี้หรือว่าจะเปิดเป็นอัจฉริยะไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เลือกได้ตามต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าจอของตัวนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าหน้าจอตัวนี้นะครับยังรองรับในส่วนตัวมาตรฐาน DCI P3 ครับเขาบอกว่าให้ความเที่ยงตรงของสีค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับตามหลักในส่วนของตัวอุตสาหกรรมภาพยนตร์เลย อันนี้คือเรื่องของการดีไซน์และการออกแบบหน้าจอนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูเรื่องของตัวขอบด้านข้างของตัวเครื่องตัวนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโลหะนะครับ แล้วก็ตรงมุมตรงนี้นะครับมันก็จะหนากว่านิดนึงนะครับ มันก็จะโค้งขึ้นมา protect ขอบกระจกที่ผมโฟกัสให้เห็นนะฮะ เนี่ยมันจะพยายามโค้งมนมาที่ protect ขอบกระจกที่อยู่ตรงมุมนิดนึงนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันโค้งมนมาทั้ง 4 มุมเลยขึ้นมานะครับกล้องมันก็ไม่โฟกัสเดี๋ยวผมพยายามจะโฟกัสให้ดู มันเห็นหรือเปล่านี่ฮะมันก็พยายามเนี่ยโฟกัสให้เห็นนะครับมันจะโค้งขึ้นมาจากปกติเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะครับตัวนี้ก็ดีไซน์ออกแบบมันก็ช่วย protect ในส่วนของตัวขอบทั้ง4ด้านเลยแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะมันก็จะ protect แล้วเรียบไปปุ๊บมันก็จะโค้งขึ้นปิดตรงนี้มาแล้วโค้งลงไปออกอีกนะครับอันนี้คือการดีไซน์ออกแบบหน้าจอเพราะว่าการชนการกระแทกอะไรขอบมุมตัวนี้มันจะโดนก่อนก็ช่วยให้ protect ตัวเครื่องได้ดีนะครับแล้วมาดูด้านข้างตัวเครื่องกันนะครับด้านข้างตัวเครื่องฝั่งด้านนี้นะครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับจะมีในส่วนของตัวเสาสัญญาณอย่างเดียวนะครับโดยปกติเสาสัญญาณจะมีด้านบนด้านล่างตัวนี้มีด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเสาสัญญาณเช่นกันนะครับบนและล่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็เพิ่มลดเสียง ซึ่งตัวนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียงกลับมาแล้วนะครับตอน Mate 30 Pro ด้วยหน้าจอมันโค้งไป 18 องศาเนี่ยมันตัดปุ่มเพิ่มลดเสียงไปเวลาจะเพิ่มเสียงลดเสียงต้องมาแท็บตัวนี้ครับส่วนตัวผมใช้อยู่นะครับก็คือเครื่องที่ถ่ายคลิปนี่เองนะครับบางทีมันก็รู้สึกขัดใจนั่นเองนะครับเคยใช้แบบปุ่มชินๆนะครับมาปรับเป็นแบบแท็บหน้าจอนะครับก็อาจจะไม่ถนัดส่วนตัวผมก็ไม่ถนัดตัวนี้กลับมาแล้วเพราะหน้าจอมันไม่ได้โค้งถึง 88 องศาเหมือน Mate 30 Pro นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวการดีไซน์และการออกแบบฝั่งด้านข้างฝั่งนี้นะครับมาดูด้านบนกันบ้างครับด้านบนตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตรงกลางเป็นจุดๆตัวนี้ก็เป็น IR Infrared ใช้เป็นการควบคุมในส่วนของตัวอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแทนรีโมทเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นทีวีนะครับเช่นแอร์พวกนี้ได้นะครับส่วนช่องข้างกันก็จะเป็นไมค์ในส่วนของตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวด้านบนแล้วก็จะมีเสาสัญญาณนะครับอีก2เสาด้านบนส่วนด้านล่างกันบ้างครับด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวนะครับช่องชาร์จแบตที่อยู่ตรงกึ่งกลางโดยช่องชาร์จแบตตัวนี้เป็นแบบ Type C นะครับและที่สำคัญตัวนี้รองรับแบบชาร์จเร็วด้วยนะครับ Super Charge 40 วัตต์ชาร์จแบต 30 นาทีจะได้ถึง 70% โดยตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,200 มิลลิแอมป์นะครับก็ถือมาให้เยอะเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงแล้วก็เสาสัญญาณอีก 2 จุดตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นไมค์เอาไว้สนทนานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นช่องซิมการ์ดเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูนะครับว่าซิมตัวนี้ใส่เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ พอดึงออกมานะครับก็จะเห็นในส่วนของตัวซิมการ์ดตรงนี้ใช้เป็นนาโนซิมนะครับแล้วก็ทั้ง2ซิมเลยทั้งด้านล่างและก็ด้านบนนะครับโดยช่องด้านล่างเป็นช่องซิมที่2นะครับเราเลือกใส่ได้นะครับเป็นแบบซิมการ์ดซิมที่2หรือว่าถ้าเราไม่ใส่ซิมการ์ดเราใส่เป็นตัว Memory Card ได้ Memory Card ตัวนี้จะเป็น Memory Card พิเศษของทาง Huawei ชื่อว่า Nano Memory Card นะครับก็เป็นขนาดเท่ากับ Nano SIM เลยก็เลือกใส่ในช่องซิมที่2นั่นเองนะครับก็เลือกเอาว่าเราจะใส่ในส่วนของตัว2ซิมหรือว่าจะใส่1ซิมกับในส่วนของตัว1 SD card นั่นเองนะครับและที่ผมให้ดูนะครับตัวนี้นะครับยังรองรับในส่วนของตัว eSIM อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ eSIM เราไปดูที่ในส่วนของตัวเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับ การจัดการซิมแล้วก็ตรงซิมการ์ดตรงช่องซิมที่ 2 มันจะมีให้เลือกนะครับว่าซิมแบบนำออกได้คือซิมทั่วไปนะครับแล้วก็ eSIM นะตัวนี้รองรับ eSIM ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัว eSIM นี้ก็ลองไปเช็คกับในส่วนของทาง Operator ดูนะครับว่าเขามีแพ็กเกจนะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้หรือไม่นะครับหรือสมาร์ทโฟน Android หรือไม่ก็ต้องลองเช็คกับทาง Operator ดูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวซิมการ์ดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังรองรับในส่วนของตัว VoLTE นะครับทั้ง 2 ซิมเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเปิด VoLTE อยู่นะครับผมมีการทดสอบแล้วนะครับ ถ้าผมเปิด VoLTE ทั้ง 2 ซิมอยู่นะฮะแล้วผมมีการโทรคุยกับสายหนึ่งอยู่นะครับพอมีสายหนึ่งอีกสายหนึ่งโทรเข้ามานะครับอีกซิมที่ 2นะครับเราสามารถที่จะเห็นการแจ้งเตือนสายเข้ามาเลยนะครับซึ่งบางแบรนด์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสายไม่ว่าง หรือมันจะมีตืดขึ้นมาแล้วก็ตัดไป หรือว่าวางสายถึงจะเห็นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการรับสัญญาณนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับในส่วนของตัว 5G ด้วยนะครับซึ่งรองรับทั้ง P40 แล้วก็ P40 Pro เลยนะครับก็เป็นในส่วนของตัวชิปเซตตัวเดียวกับในส่วนของตัว Mate 30 Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวที่เป็นนะครับชื่อรุ่นก็คือ Huawei P40 Pro ชื่ออย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวหมายเลขนะครับตัว Emotion UI เป็นเวอร์ชัน10.1 นะครับซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันฟีเจอร์อีกหลายอย่างเลยนะครับเช่นมี Time Huawei Share คำตัว Collaboration นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปถัดไป แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Based on Android เวอร์ชัน10 แต่ตัวนี้เป็นในส่วนของตัว HMS นะครับจะไม่มีบริการ Google Service ติดมาให้ตัวเครื่องนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ CPU Kirin 990 5G ที่บอกไปแล้วนะครับรองรับ 5G ทุกโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ในประเทศไทยเลยนะครับ ตัวนี้รองรับหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรม 8 GB นะครับ หน่วยความจำภายใน 256 GB ก็เพิ่มเป็น Nano Memory Card ได้อีกด้วยนะครับ ถึง 256 GB นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น 2640 คูณ 1200 ก็คือระดับ 2K นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าจอนะครับนะและส่วนของตัวแบตเตอรี่เมื่อกี้ผมพูดไปนะครับ มาพร้อมชาร์จเร็วแบตเตอรี่ 4,200 มิลลิแอมป์รองรับในส่วนตัว Wireless Charge แบบ 27 วัตต์นะครับ คุณชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย โดยปกติผ่านสายมันไวนะครับ ในตัว P30 เป็นระบบชาร์จเร็ว 40 วัตต์เหมือนกัน แต่ไปเจอ Wireless Charge ได้แค่ 15 วัตต์นะ มันก็ค่อนข้างช้า ซึ่งตัวนี้รองรับในส่วนของตัว Wireless Charge ถึง 27 วัตต์เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เวลาผมลองชาร์จแล้วนะครับ ตัวเลขแบตเตอรี่เนี่ยทศนิยมมันขึ้นเลย 3 4 5 6 7 8 9 10 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไวนะครับเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไวไม่พอนะครับ ทั้งการชาร์จแบตแบบสายแล้วก็ไร้สายยังรองรับในส่วนของตัว TUV Certificate ด้วยนะครับ เป็นการการันตีว่าเราปลอดภัยแน่นอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ยังไม่พอนะครับ ก็ยังสามารถที่จะแบ่งปันแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์อื่นได้ที่รองรับในส่วนของตัว Wireless Charge ผ่านตัวการชาร์จแบบย้อนกลับแบบไร้สาย หรือว่า Wireless Reverse Charge ถ้าคุณเปิดตัวนี้ไว้นะครับ คุณเอาสมาร์ทโฟนที่รองรับ Wireless Charge อย่าง P30 Pro Mate 30 Pro Mate 20 Pro หรือว่า Gadget อย่างเจ้าตัว ในส่วนของตัว FreeBuds 3 ที่รองรับ Wireless Charge มาวางที่หลังเครื่องก็จะสามารถชาร์จแบตย้อนกลับรวมถึงสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นอย่าง Samsung หรือว่า iPhone ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจริงๆ แนะนำเป็นยามฉุกเฉินดีกว่านะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็เพียงพอแค่ใช้งานวันต่อวัน ถ้าไปแบ่งปันแบตเตอรี่ก็จะหมดไวขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูสีกันบ้างนะครับ สีตัวนี้นะครับที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Deep Sea Blue นะครับก็เป็นสีน้ำทะเลลึกนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสีเข้มๆ ส่วนตัวผมชอบนะครับ แต่ตัวนี้ด้วยดีไซน์ด้านหลังมันเป็นกระจกเงาๆจะเห็นว่าผมเอียงซ้อนแสงไปบางมุมเนี่ยมันจะเห็นคราบลายนิ้วมือที่ตัวเครื่องเลยนะครับ สีนี้มันก็จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับ แต่มันจะมีอีก 2 สีนะครับนั่นก็คือสี Silver Frost แล้วก็สีที่เป็น Brush Gold นะครับสองสีนี้จะเป็นผิวสัมผัสด้านๆนิดหนึ่งนะครับจะไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือนะครับเวลาถือจับเนี่ยมันก็จะไม่เกิดรอยนิ้วมือนะครับง่ายเหมือนกับตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะมีด้วยกัน 3 สีที่จะจำหน่ายในประเทศไทย ส่วนอีก 2 สีสีดำกับสีขาวนะครับยังไม่ได้นำเข้ามานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวสีนะฮะมาดูในเรื่องของตัวกล้องกันบ้างนะครับมาดูกล้องหลังก่อนเลยนะครับกล้องหลังตัวนี้เป็นแบบ Quad Camera หรือว่ากล้องหลัง 4 ตัวนั่นเองนะครับโดยผม จะบอกให้ฟังว่ากล้องทั้ง 3 รุ่นนะครับ P40 จะมาพร้อมกล้อง 3 ตัวด้านหลังนะครับ ส่วน P40 Pro จะมาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว แล้วก็ 40 Pro Plus ซึ่งยังไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายจากเขาบอกว่าประมาณกลางๆปีนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง 5 ตัวนะครับ โดยกล้อง 4 ตัวตัวนี้นะครับ มีกล้องความละเอียดเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวผมจะไล่จากบนลงมาล่างให้ฟังนะครับ ด้านบนนะครับเป็นเลนส์ 40 ล้านนะครับ เลนส์ Ultra Wide Cine Camera นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ตัวเดียวที่อยู่ในตัว Mate 30 Pro เปิดมาพร้อม Mate 30 Pro นั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวที่ 2 ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวใหม่ล่าสุดของทางหัวเว่ยเลยนะครับ ก็คือ Ultra Vision นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์สีแบบใหม่ด้วย RYYB ซึ่งก็บอกว่ามันจะรับแสงสว่างได้ดีขึ้นกว่าเดิมถึง 40% เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับรูรับแสง f-stop ที่ 1.9 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัว OIS ด้วย ซึ่งตัวด้านบนจะมาพร้อมกับค่า f-stop อยู่ที่ 1.8 นั่นเองนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวที่ 3 เลนส์ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็เป็นเลนส์ในส่วนของตัว Telephoto นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเลนส์ตัวที่มีการออกแบบแบบเดียวกับ P30 Pro เลยก็คือ Periscope นั่นเองนะครับ เป็นแบบเดียวกับเรือดำน้ำนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์แบบ RYYB เช่นกันนะครับ ตัวนี้มีความละเอียดที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ก็มาพร้อมกับ OIS ด้วย ซึ่ง OIS จะมีทั้งเลนส์ตัวหลักกับเลนส์ตัว Telephoto หรือว่าเลนส์ซูมเลยนะครับ ส่วนเลนส์ตัวที่ 4 ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ TDTOF นั่นเองก็ไว้วัดระยะนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะเห็นว่ามีจุดจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไมค์ตัวที่ 3 นะครับ ก็เอาไว้ใช้ในเรื่องของการมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับ Audio Zoom นั่นเองเอาไว้ซูมเสียง ซึ่งสามารถซูมได้ไกลถึง 10 เท่า ซึ่งมันก็จะมีหลายค่ายเริ่มนำมาใช้แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็เป็นแฟลชนะครับ แฟลชตัวนี้ก็เป็น Dual Tone นะครับ แล้วที่ในด้านในแฟลชนะครับมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเขาว่า เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิของสีนะครับเพื่อที่จะให้ค่า white balance มันเที่ยงตรงนะครับซึ่งก็บอกว่าโดยทั่วไปมันจะมี 3 สีก็เป็น RGB Red Green Blue ซึ่งตัวนี้จะมี 8 เฉดสีเลย ซึ่งจะทำให้ในส่วนของตัวค่า white balance เนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้น เพราะตัวเก่าเขาบอกว่าสีมันเพี้ยนสีมันไม่แม่นเลยค่า white balance ไม่โอเคนะครับตัวนี้ก็เลยปรับมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวดีไซน์และความละเอียดนะครับของเจ้าตัวกล้องหลัง P40 Pro เรามาดูกล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับในส่วนของตัวกล้องหน้าคู่ ทีแรกผมดูว่าเอ๊ะมันใหญ่จังเลยบางแบรนด์ทำไมมันทำได้เล็กจังนะครับแต่จริงๆแล้วพอผมมาดูในเรื่องของตัว detail แล้วนะครับถ้ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วมันใส่มาขนาดนี้ผมถือว่ามันโอเคเลย โดยตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 2 ตัวนะครับ กล้องด้านในความละเอียดที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องแบบ auto focus นะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 2 ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ตัว Depth Sensing Camera นะครับ ก็เป็นเลนส์ไว้ช่วยเรื่องของการวัดระยะนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาไว้สแกนใบหน้าปลดล็อกที่มีแสงน้อย รวมถึงถ่ายภาพ portrait หน้าชัดหลังเบลอให้สวยงามนั่นเองนะครับ และระหว่างกล้องตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในด้วยนะครับ บางทีจะเห็นไฟกระพริบกระพริบเห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านในนะครับ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Ambient Light Sensor เซ็นเซอร์ปรับแสงสว่างหน้าจออัตโนมัติ แล้วก็ต้องมี Proximity Sensor นะครับ เซ็นเซอร์เวลาแนบหูจอดับอยู่ในระหว่างกล้องตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มันมีในส่วนของตัวกล้องที่ค่อนข้างดูใหญ่กว่าแบรนด์อื่นในท้องตลาดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวกล้องนะครับ ก็ถือว่ามาให้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกล้องหลัง 4 ตัวนะครับ Quad Camera นะครับ แล้วกล้องหน้าคู่ 2 ตัว แล้วกล้องหน้าตัวนี้เป็นระบบ auto focus ด้วยนะครับเอาพูดถึงเรื่องกล้องผมให้ดูในส่วนของตัวภาพนี้หนึ่งละกันนะครับ ก็ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็จากตัวหัวเว่ยตอน P30 Pro ก็มีฟังก์ชันที่ชื่อว่าในส่วนของตัว AI ที่เอาไว้ถ่ายดวงจันทร์นะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพถ่ายจากเจ้าตัว HUAWEI P40 Pro 5G นะครับ แล้วตัวนี้ลายน้ำก็เขียนว่า HUAWEI P40 Pro 5G Ultra Vision Leica Quad Camera โอ้โห จะเต็มเลย แล้วดูซูมนะครับ ตัวนี้detail รายละเอียดผมเทียบกับเจ้าตัว P30 Pro เนี่ย มันจะใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าความคมชัดแล้วก็ในส่วนของตัว contrast ของมันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนิดนึงนะครับ ส่วนรีวิวกล้องเต็มๆ เดี๋ยวผมให้ดูในคลิปถัดไป อันนี้คือในส่วนให้ดูว่าเปรียบเทียบกัน อันนี้เป็นตัว P นะครับ 40 Pro 5G นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมได้ใส่มาหรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นภาพนี้แน่เลยนะครับอ่ะอันนี้นะครับ อันนี้คือภาพถ่ายจากตัว P30 Pro นะครับ ก็ขนาดเท่ากันเลย อันนี้เป็นตัว P40 Pro นะครับ ก็จะเห็นว่าสีมันจะแตกต่างกันเล็กน้อย อันนี้ก็จะสีเฉดอัน contrast นี้ก็จะอีกแบบประมาณหนึ่ง อันนี้ก็บาประมาณหนึ่ง เวลาซูมออกมานะครับ ก็จะพอๆกันนะครับ ก็แยกกันไม่ออกเลยนะครับ พี่กับน้องนะครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้องก็มีในส่วนของตัวการซูมได้ 50 เท่า แล้วก็มีโหมดถ่ายดวงจันทร์เหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวกล้อง ส่วนรีวิวเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ มาพูดถึงเรื่องตัว Wi-Fi นิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่จะพูดถึงเพราะว่า ตัวนี้มีการรองรับ Wi-Fi ซึ่งเป็น Wi-Fi เทคโนโลยีใหม่นั่นคือเจ้าตัว Wi-Fi 6 นั่นเองนะครับก็โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับจะรองรับ Wi-Fi เนี่ยส่วนมากมันก็จะได้หลัก100เมกใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 ด้วยซึ่ง Wi-Fi 6 ตัวนี้จะได้ความเร็วสูงสุดถึง 2.4 กิกะบิตเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากตัวเครื่องรองรับแล้วเราเตอร์แล้วก็แพ็กเกจต้องรองรับด้วยนะครับต้องเป็นเราเตอร์ที่เป็น Wi-Fi 6 แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่ระดับกิกะบิตด้วยนะครับคุณถึงจะได้ความเร็วระดับกิกะบิตนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะรองรับในส่วนของตัว Wi-Fi 6 Plus ด้วยนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.4 กิกะบิตเลยนะครับก็ถือว่าจัดเต็มมาทั้งในเรื่องของตัวรองรับ 5G นะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi 6 Plus ด้วยก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่บอกเลยว่า เข้าใกล้มากับในส่วนของตัวบอกว่าการใช้ในชีวิตประจำวันผมเชื่อเลยว่า Wi-Fi 6 ในอนาคตอีกไม่ช้านี้ก็เริ่มถูกนำมาใช้กันแล้วนะครับซึ่งอย่างตัว 5G ตัวนี้ก็เริ่มนำมาใช้แล้วเช่นนะครับที่ผมอยู่ในส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็เลยลองเข้าไปในส่วนของตัวเว็บไซต์ AIS เช็คพื้นที่การให้บริการ 5G ตอนนี้ 5G ก็มีที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วเขาบอกว่าอยู่ที่แยกสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับไว้วันไหนผมผ่านเข้าไปผมจะลอง test แล้วก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันว่าความเร็วมันได้ประมาณไหนนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องการดีไซน์นะครับแล้วก็การออกแบบต่างๆของเจ้าตัว HUAWEI P40 Pro รวมถึงสีก็ detail ต่างๆผมก็อธิบายให้ฟังในคลิปนี้แล้วนะครับในคลิปถัดไปนะครับผมก็จะรีวิวในส่วนของพวกวิดีโอพวกกล้องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆรวมถึง Emotion UI 10.1 มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเพราะว่ามีหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลยหนึ่งในนั้นคือ Me Time นะครับก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถูกใจนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วใครที่มี คำถามอะไรอยากสอบถามอยากรู้เรื่องอะไรอะไรที่ผมตอบได้เดี๋ยวผมตอบให้นะครับก็ใครดูแล้วฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามช anel ผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ก่อนใครสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ